สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC บิ๊กจอดทั้งหลายครับผม วันนี้ก็ บิ๊กจอดกันยากับข้าวกินน้ำเหล้าครับ เลาะเล้าเข้าครัว EP ที่ 17ครับผม บิ๊กจอดครับ เอาชูสองนิ้วหน่อยบิ๊กจอด นี่ครับผม
ยอดยอดยอด
เมนูวันนี้ครับผม
แน่นอนใจนะไปหน่อย
นี่ครับ แกงอ่อม อีเห็นครับอีเห็นข้างลายครับผม
ใส่อันนั้นสักหน่อยก่อน
นี่ครับเห็นข้างลายครับ
โอ้ไฟลุกแล้วปุ๊บพอได้
พอดีครับผม น้องเป็นซื้อมาเลี้ยงครับ
มาไฟลุกในหม้อหนูที่นี่กา
มันตายครับ มันตุยครับผม
นี่
ก็เลยมาเอามาแกงอ่อมครับผม วันนี้มีสองเมนูครับแกงอ่อมอีเห็นข้างลายกับ ห่อหนึ่งครับผม บิ๊กจอดเป็นพ่อครัวทำ
ไฟลุก
แกงอ่อมครับผมวันนี้นี่ครับ
ไฟลุกหม้อเลยครับ
ไฟลุกเต็มหม้อเลยครับเปิ้นว่านะวันนี้ โอ้เหมาะขนาดครับมันชั่วๆเห็นเลี้ยงดู มันดึงมันนักจะนี่หม้อนะเห็นเลี้ยงนี่นะนอพี่นอ
เรื่องดูกินอาหารเนี่ย
เห็นข้างร้ายครับผมพอดีน้องเป็นซื้อมาเลี้ยงก็ มันตามันตุยนะครับ เปิ้นก็เลยเอามา เป็นกับข้าวเฮียอีน่ะอย่าฝังก็เสียดายนะครับ
จากอ้อยนี่โอ้
สอกมาอ่อยเหมาะบนว่า นี่ครับผม
น้ำพริกของคืนละลบ
ว่าน้ำพริกใส่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เหมาะขนาด
โอ้ใส่ไอ้แน่นไปเดียว
ใส่ไอ้แน่นไปแก้วหนึ่งบนว่า
ไปหล้นหม้อเลยปัดบ่ม สุดยอด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวความหม้อก่อน ซุปใส่น้ำใส่
ใหม่ๆก็คั่วแห้งก่อนครับ ใส่น้ำหมกมะเนี่ยครับผมพริกจอดว่า โอ้สุกคำหม้อเลยบนไวนะ เติมไฟสักหน่อยดีครับพี่
แห้งจะว่าเขาเข้าไม่เข้ากลัว โซ่เนี่ย
ตั้งมาพอดูตั้งมาพอดูตั้งมาพอดู โอ้โหน้ำลายไหล เข้มข้นขนาดนัก แกงงอมเห็นข้างไหล ซื้อมาเลี้ยงดูเขาว่าเป็น อันนี้ตุ้ยนะที่แต่ให้ยากินก็ว่ากัน เนี่ย มืดจุ่มจิ้มครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับผม
น้ำมันสอง
โอ้แกงอ่อมเห็นข้างลายครับผม เสพจอบส่งเข้าประกวดครับเสพจอดเสพจอด
บังมาดูบังหลายมาดู
ครับ ไอ้แน่นไปก่อนครับหนึ่งโก้งครับผม
ไอ้นั่นใสๆนะมันธรรมดามันแน่นนะ
ปุ่นมาหม้อขนาดนี้นะครับ
ก็บอกไหลรู้ว่า
หิมกันเนาะครับหิมกันเนาะ
อยากเป็นเมียไหม บ่ได้ห้องเด้อ อยากเป็นเมียมาบ่ได้ห้อง จำรู้ให้
หม้อขนาดครับ แกงอ่อมอีเห็นข้างลายครับ ปะโถ ซื้อเห็นมาเลี้ยงดู อยากกินกะบุบเปิ้น อยากจ้างว่าเนาะ หมู่นี้เนาะ
จะไปบ่ห้องก่อน
นี่ครับ หนานบัตรครับ พร้อมครับผม นี่ครับ ป๋าลังครับ ตัวท็อปเมืองสองครับ นี่ครับ ปี้ลังครับผม ครับ บิ๊กจอด หนานยุกก็กำลังแป๋งไฟครับ
น้ำหม้อนึงเลยนะ
ป๋าอ้ากันแล้วไม่เสียบอย่างเงี้ย ห่อนึ่งเมนูนะครับนี่ มาครับ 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 มากินด้วยกันครับผม แกงอ่อมครับ แกงอ่อม
เด็กน้อยไปหรอ